สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักนักสะสมนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสิบบาทหมุนเวียนของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทั้งสองเหรียญนี้ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับเป็นเหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่แล้วที่สำคัญเหรียญนี้กำลังจะหมดจากระบบหมุนเวียนนะครับวันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งCoinด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่องนะครับ ครับผมสำหรับเหรียญสิบบาททั้งสองเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญที่ทุกๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญเลยแต่เพื่อนๆเชื่อเถอะว่าตอนนี้เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าราคากำลังจะมาทุกเหรียญทุกพศเลยนะครับ สำหรับเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนั่นนั่นก็คือเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ สำหรับเหรียญ สิบบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี่นะครับจำนวนการผลิตนี่ถือว่าเยอะมากๆเลยก็คือปี จำนวนการผลิตนี่ แปดสิบสองล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญถือว่าเยอะมากเลยนะครับสำหรับปีนี้แล้วก็เหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะผลิตถึง สองร้อยแปดล้านแปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญ ซึ่งทั้งสองเหรียญนี้มีความสำคัญนะครับ ก็คือจะเป็นเหรียญที่สองห้าห้าเก้านี่จะเป็นเหรียญที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับสวรรคต แล้วก็เหรียญปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยจะเป็นปีสุดท้ายรุ่นสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับสำหรับสองเหรียญนี้เรายังพอมองเห็นในระบบหมุนเวียนอยู่นะครับ พอเรามองเห็นในระบบหมุนเวียนแล้วหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะมองว่า เหรียญนี้ยังมีอยู่นะครับยังสามารถมองเห็นแล้วก็สามารถเจอได้ซึ่งก็ไม่เถียงนะครับแต่สำหรับทั้งสองเหรียญนี้นะครับครูโด่งมองว่า จะเหมือนกับเหรียญปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับพอผลิตเยอะความสำคัญก็น้อยพอความสำคัญน้อยคนก็เริ่มเก็บน้อยนะครับแต่เพื่อนๆเชื่อเถอะว่าทั้งสองเหรียญนี้ภายในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยกรมธนารักษ์เก็บหมดแน่นอนถ้าเก็บหมด ทั้งสองเหรียญนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เพื่อนๆยังสามารถที่จะหาเหรียญพศนี้ทั้งสองพศนี้ยังได้อยู่นะครับในระบบหมุนเวียนครูโด่งก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เก็บนะครับ ก็เหมือนกับเหรียญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับที่ครูโด่งแนะนำให้เพื่อนๆเก็บ ก็มีหลายๆท่านว่าเฮ้ยลาลาราคามันจะขึ้นได้แบบที่ครูโด่งพูดจริงๆเหรอปัจจุบันนี้สองพันห้า ร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยราคาขึ้นสูงมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เหรียญ ยู เอ็น ซี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยแพงกว่าเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ด้วยซ้ำไปในกลุ่มของนักสะสมนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกเหรียญทั้งสองเหรียญนี่นะครับ อีกสองพศที่ครูโด่งอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้เก็บ แล้วก็ได้สะสมเอาไว้นะครับ อย่ามองข้ามนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอทั้งสองเหรียญหรือว่าเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยหมดแน่นอน นี่ครูโด่งก็มาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเกิดจำเป็นที่จะต้องใช้ จำเป็นที่จะต้องใช้ก็คัดเหรียญนะครับ เหรียญเก่าๆเนี่ยใช้ไปก่อน ถ้าเกิดเป็นเหรียญใหม่ๆ ช้ำน้อย บุบน้อยเนี่ย วันหน้ามีราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนนะครับผม แล้วครูโด่งก็เชื่อว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาของเหรียญสิบบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า ทุกเหรียญทุกพศมีราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอน นี่คือมาบอกกล่าวเล่าความ แล้วก็การวิเคราะห์ที่ครูโด่งมองนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สะสมเหรียญทั้งมือเก่าและมือใหม่บ้างนะครับ หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์ ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีขอบคุณครับ